เตรียมตัวทุกคน เอากราบ เพื่อกราบงามแต่เด้ โย โส ภะคะวะอะระหังสัมมา พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด เป็นเมมึง เป็นอย่างไรจึงตบยุ่ง ก็มันกินเห้าเว้ย ป่าหน้าเด้หมอ พระเพิ่นก็ว่าป่าแต่ตัวอันนี้มันยุ่ง บ่บาปดอกทรงมันไปสวรรค์พูดว่า เบิ่งตี้ขนาดจำศีลกันยังสิทรงยุ่งไปสวรรค์ <laughs> เบิ่งตี้ล่ะ นั่นล่ะผู้เฒ่ายังโง่อยู่ นั่นจะว่าอาตมาไปเทศอยู่แถวบ้านอาตมาแถวศรีสะเกษอุทุมพรไปบ้านสวยนะใหญ่ ผู้เฒ่ามาฟังเทศไล่หลายอาตมาว่าเอาบุญดูดูเด้อโอ้ยขน้อยเอาอยู่แล้วหลวงพ่อเอ้ยพระ วัดใดขน้อยก็ไปเบิดพระ เจ้ามักเฮ็ดบุญแม่นหลวงพ่อขน้อยมักเฮ็ดบุญแห้งเลยพระว่า เจ้าศีลครบบอกครบหลวงพ่อเรื่องศีลนี่ครบกว่าหมู่เลยพระว่า บ่เป็นตะครบครบหลวงพ่อ เจ้าอยู่น้ำไผ่น่ะอยู่กับหลานสองคน หลานสาวหรือหลานชายหลานชาย หลานชายจักปี สิบสามปี เมื่อเช้ากินเขาก็ยังเจ้าต้มป้ากินพูดว่า ไผเฮ็ดได้กินให้กินเองพูดว่า ใส่ว่าเจ้าศีลครบหลวงพ่อขน้อยบ่ผิด เป็นหยังบ่ผิดขาป่า บ่ผิดหลวงพ่อ พระพุทธเจ้าว่าปานาติปาตาเวรมณี ขน้อยบ่ได้ขาป้าหน้าหรือขาป้าห่วยพูดบ่ผิดหรอก เบิ่งตีละ เท่า เท่าปะนั้นก็ยังบ่ฮู้จักศีลจักธรรมอยู่ บางบ้านน่ะเบิ่งบ่ลำสิ่งเสย เห็นบ่ลำสิ่งเขาใส่เหียนเหียนเพิ่นเหลือใจโอ้ยแต่เป็นบ่าวกูคือบ่พอเถอะนะ กูบ่พอตายมาเท่านี่แล้วเอ้าเขาตึงปึงตึงปึงตึงปึงเออเออปึงปึงปึงเพิ่นเหลือใจแล้วเพิ่นก็ถอดเสื้อวี่ใส่ผู้สาวจำหน่อยเออ สอยสอยคู่สองหน่วยเป็นหาบ ป้านเขาโมโหคู่สองหน่วยเป็นหาบ จังสี่ก็มาถอยน้ำเขาโอ้ยผู้เฒ่า เออแม่ใหญ่ จะว่าแม่ใหญ่อยากได้บุญหลายบ่บาทนี่แม่ใหญ่ต้อง ใจดีตัวใหญ่ ใหญ่ตกนรกมือหนึ่งจักเถือ ถามเจ้าของเด้อ บาดนี้อาตมาสิถามขึ้นบาดนี้ใหญ่ตั้งแต่เป็นสาวจนเฒ่าปานนี้จะได้บุญหลายปานใด ฮะ ฮะ ก็สิบ่ได้เนี่ยว่าท่านอยู่ชาบาท ว่าหันก็ใส่อยู่ร้อยนึง ท่านสำนันบ่สิพาไปได้ไง อ้าวบาดนี้ไงอย่างคู่ว่าไงสิไปเกิดมองใดบาดนี้ มือแรงเด้อไงเมื่อบ้านเด้อ กราบพระเด้อไง อรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปโนจบแล้วกูสินั่งเบิ่งบุญกูก่อนกูได้หลายปันไดหลวงพ่อเสริมว่า อรหังจบแล้วกับพุทโธ พุทโธ พุทโธ กินหยังนอมืออื่น พุทโธ มาเป็นหนี้หลายแต่น้องกู พุทโธ นั่นละมองเกิดพวกมุเจ้านั่น คันว่าพ่อใหญ่กับพุทโธ พุทโธ พอถ้ากูตายพระจิเบิ่งสวนยางแท้กูรอดละพุทโธ คืดกับอันใดหลายนั่นละเป็นภพศาสตร์ของเฮาใหญ่ ใหญ่ต้องเตรียมโตเด้ บ่แม่นลูกแม่นหลานสิซอยเฮาได้ใหญ่โตเฮาต้องซอยเฮาก่อน ซอยจังใดดิล่ะเฮ็ดสมาธิ การเฮ็ดสมาธินี่คือการตรวจสอบว่าเจ้าของที่ตายไปจุติหม่องใด นี่ ผู้ใดพุทโธดูมีสติรู้อยู่ปัจจุบันดูดูไปใส่เดี๋ยวนี้บ่ไปใส่ เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้กวนเฮือน กวดเอาบุญติล่ะกวดกับพุทโธ พุทโธ อีน้อยไปดีกูบ่แทนจักเถื่อช่างมัน เถียงเจ้าของอย่าเศร้า เถียงจนหลับพุ่น ถ้าผู้ใดเฮ็ดจังสีได้บ่ตายบ่อยากไปสวรรค์ก็ได้ไปติล่ะ ไปจุติหม่องดี ถ้าคิดอันใดคิดห่วงอีนั่นคิดห่วงสินมีคิดห่วงสอยเจ้าของคิดทอดหลานผู้นั้นผู้นี้บ่เศร้าตายก็บ่ได้ไปใส่นั่งเฝ้าเฮือนโจโคอยู่ จะเกิดมองใดล่ะ คิดก็บันไดหลายกว่าหมู่ขนาดพระบวชน้ำพระพุทธเจ้าย่างน้ำก้นพระพุทธเจ้าแท้ๆบัดสิตายคิดน้ำจีวรโอ้ยได้จีวรใหม่ๆหมดบ่เป็นตาตายเลยคือแต่น้ำจีวรตายปั๊บเกิดเป็นเม่นเฝ้าจีวรไง พระได้ดีแล้วพวกมูเจ้าคิดหยังหลายบัดนี้ไล่เบิ่งที่ในเลี้ยวเบิ่งหน้านี่ ฮะ ฮะ นั่งเบิ่งที่ละพุทโธ จะว่าอาตมาเห็นไปไงไปนั่งปฏิบัติธรรมอยู่วัดหันวัดนี้เพิ่นนั่งหลับตาคือคือได้เป็นตาสงบพะโลแต่บ่แม่นเด้ พุทโธ พุทโธ กูเสียงขนมไว้หมดจอเบิดหามันนี่พุทโธ ไปปฏิบัติธรรมไปเสียงขนม เอากระเป๋าไปแล้วบัดเมื่อกระเป๋าบักไงนึงเพิ่นเสียงมาม่าเธอขนมไปให้หลานกู เบิ่งที่นั่นล่ะผู้เฒ่าตกนรก จะว่าเฒ่าไปวัดคู่มือก็ตกนรกคู่มือก็เพราะว่าหยังไปหุบ ไปขี้โลภ เด็กหน่อยเด็กเล็กแลนขืนสลาขอขนมในไงหยุด ให้กูเลือกก่อน กูมาวัดก่อน โคตรพ่อโคตรแมงมาดูปะในเดียวดิ นั่นผู้เฒ่าขี้บาปผู้จักบอกเป็นเปรตเราเด้นั่น บอกว่าแต่ผู้ผู้ยิ่งเด้อเธอผู้ชายได้ห่วมสั่งโบสถ์สั่งศาลาเงินเพิ่นหลายกว่าหมู่เพิ่นไปด่าหอดพระได้บางบางคนเพิ่นไปเจ้าอาวาสเอง โบสถ์นี่ผมสร้างได้ดิ พระเหตุบ่ถือบ่เคลื่อนผมไหลหนีเลยเลย เท่านั้นเป็นเปรตแล้วเด้ ไปไล่พระหั่น ไปหวงโบสถ์เจ้าของ เฮ้ย เลยบ่ได้สำบุญว่าสิได้บุญก็เลยกลายเป็นเปรตซ้ำหั่น ใหญ่เรื่องมุนีนั่น ทุกอารมณ์ทุกความคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่เป็นภพชาติของพวกหมู่เฮาเบิดเด้อใหญ่เด้อ ใหญ่ต้องพุทโธอย่าเศร้าเอาบุญมา